มาต่อกันที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นนะคะ เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญอีกครั้งหนึ่งที่ญี่ปุ่นเมื่อคืนที่ผ่านมา หลังจากที่มือมีดนะคะได้บุกเข้าไปสังหารผู้คนในศูนย์ดูแลผู้พิการรวม สิบเก้า ศพ โดยทางโฆษกของรัฐบาลญี่ปุ่นยืนยันนะคะว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับกลุ่ม ไอ เอส แต่ว่าคนร้ายมีอาการป่วยทางจิตค่ะ เหตุสะเทือนขวัญครั้งใหญ่ในรอบหลายทศวรรษของแดนปลาดิบเมื่อนายซาโตซาโตชิอุเอมัสึชาวญี่ปุ่นวัย ยี่สิบหก ปี ชายมือมีดที่เป็นอดีตพนักงานของศูนย์ดูแลผู้พิการแห่งหนึ่งในจังหวัดนางาวะทางตะวันตกของกรุงโตเกียว บุกเดี่ยวใช้มีดไล่ทำร้ายพนักงานและคนพิการในศูนย์เสียชีวิต สิบเก้า คนนะคะ บาดเจ็บ ยี่สิบห้า คน ซึ่งกว่า ยี่สิบ คนในนั้นอาการสาหัส เหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณ สองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น ก่อนที่คนร้ายจะขับรถไปมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในอีกครึ่งชั่วโมงต่อมาค่ะ
実際のところ、警察からですね、
ทางด้านของเลขาธิการคณะรัฐมนตรีและโฆษกระดับสูงสุดของรัฐบาลญี่ปุ่นแถลงยืนยันว่า
本事件の被害者とイスラム過激派の幹部。
จากหลักฐานที่มีอยู่ในมือไม่พบว่านายซาโตชิเกี่ยวข้องกับกลุ่ม ไอ เอส จากข้อมูลทราบว่ามีมือมีดรายนี้นะคะเคยทำงานในศูนย์แห่งนี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก่อนที่เขาจะส่งจดหมายไปถึงนักการเมืองท้องถิ่นข่มขู่ว่าจะสังหารหมู่เพื่อให้คนพิการหมดไปจากโลกนี้จนต้องเข้ารับการรักษาทางจิตนานถึงสองสัปดาห์ก่อนจะออกมาก่อเหตุสลดในครั้งนี้ค่ะซึ่งทางด้านของญี่ปุ่นเองนะคะก็ได้ว่าได้เรียกถึงเรื่องของความปลอดภัยจากเหตุรุนแรงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะเพราะว่าตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมามีเหตุลักษณะนี้ต้องบอกว่ามีเพียงแค่สามครั้งเท่านั้นนะคะได้แก่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อดีตภารโรงใช้มีดไล่แทงเด็ก แปด คนเสียชีวิตที่โรงเรียนประถมในเมืองโอซาก้าถัดมาค่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีชายขับรถบรรทุกไล่ชนแล้วก็ใช้มีดไล่แทงเจ็ดศพในเขตอากิฮาบาระค่ะ